สถานที่หม่องอยู่หม่องเซา พอแล้ว ซื้อหลาย ซื้อหลายแล้ว ซื้อหลายโต พอแล้ว เอาส่ำนั่นล่ะ ซื้อหลายโตมัน
หลายโตแล้ว โชคมันหมานนะครับ
ครับผม ออกมาโลด 11 เนี่ย 11 บน 11 ล่างบ่ ออกมาเลย อ๋อ นี่เหรอ สถานที่อยู่นี่เหรอ เย็นสบาย
นอนบ่ล่ะ นี่ไปนอนในแอร์
นอนในแอร์พู้นแล้วสำบายไหม เย็นเซียๆ เนาะ
แม่น ให้นางน่ะมานอนนี่
มันสิไปนอน มานอนบ่แล้ว มันก็อยากสำบายคือกัน
บอกว่าสิมาอยู่ คุณนายแม่ไปนอนผู้เดียว ให้เรานอนข้างคักๆ ซะเนาะ เจ้ามานอนนี่
เย็นสบายเลยว่าซั่น
เออ ว่าเราทำเองไม่เรากิน
เมื่อคืนเปิดแอร์แล้วก็จะว่าเย็น จะว่าหนาว ห่มผ้าชั้นเดียวบ่หนาวเลย โอ้ บ่ฮ้อนเลย
เพราะแต่ได้ยินเสียงจุ่มว่าจะใส่น้ำยาเองไหมนี่
นอนห่มผ้าอันผืนเดียวหนาวว่าซั่น สะบั้นสะแบงเขา ซื้ออีกแล้ว 11
เออ 011 แม่นบ่
611 ซื้ออีกแล้ว 611 สามใบ 400 นอนเอาเลขเอาเบอร์เด้อ
ไป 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 ที่โน่น
นอนเอาเลข นอนเอาเลขเอาเบอร์
ไป เอาไปอย่ามา
เอา ปุ๊บปั๊บก็นอนนำกันกับยายบ่
แม่นอนกับแม่
นอนนำกันกับลาวล่ะ อย่าไปผู้เดียว บ่มีนางบ่มีหมู่ เขาสิไปลอยดากเด้ยามนั้น
ไปลอยดาก นี่สิไปลอยดากเขา
เออ เขาเจ้าของสิไปลอยเขา เขาสิลอยเจ้าของ เจ้าของสิไปลอยเขาติ เออ เป็นไปได้เนาะ มื้อแลงก็พากันเอาน้ำมาหดรถหดลาแหน่เด้อ รถทุกคันก็ได้ลูกเอ้ย เพิ่นก็ฮ้อนก็เฮงของข่อยหดแล้วเด้ ของข่อยหดแต่มื้อเช้านี่ เอาที่แรกก็หด เอาน้ำหดซะเกิน หดเพิ่นพอเป็นพิธีแล้วก็จั่งเอาแป้งปาให้เพิ่นเด้อ รถทุกคันนั่นล่ะ ทุกของไผของมันเฮ็ดเอา สิให้ข่อยไปเฮ็ดให้เบิดซุคัน ข่อยก็บ่เฮ็ดเด้ ข่อยเมื่อย มันหลาย
ขอบคุณ
เออต้องเอาน้ำรดก่อนเหมือนเราเหมือนรดคนนั่นแหละ
สาดน้ำมันเพิ่น
เออสาดน้ำใส่ หดให้เพิ่นปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
เมื่อเช้ามาจอดปั๊มไปตามกัน
มื้อแลงพุ่นละแดดร้อนๆ
น้ำ
4-5 โมงแลงพุ่นน่ะ
เลี้ยงคน
แดดร้อนๆให้เพิ่นได้ซุ่มได้เย็นตัวเพิ่นก็ฮ้อนเด้แม่กำไรทองกำไรเงินก็ได้
แม่น
เออเจ้าแม่กำไรเงินกำไรทอง เพิ่นก็เมื่อย
เจ้าโทรไปบอกลูกชายไงเจ้าไป
ฮะ
รถ
ฮะ ใช่
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านบ่แล้ว
คือบ่บอกเรา
บอกว่า
คือรถน้ำยังรถน้ำ
อ๋อมันว่ามื้อวานนี่แม่บอกว่าแม่สิพาลูกพาเต้าเฮ็ดมันก็ว่าผมก็สิเฮ็ดคือกันมันว่าจั่งซี้ตั่ว้
โอ
เอามันก็แม่พอแม่พาเฮ็ดเป็นฮีตเป็นคองมาแล้วมันก็สิรู้จักเบิดตัวผู้ใหญ่บ้านเนาะ
อืม
ไอ้ชอน มื้อแลงอ่ะประมาณ 4-5 โมงเอาน้ำมารดรถบัสนะลูก ให้เพิ่นหดสงเพิ่นแน่เพิ่นฮ้อนบอกรถทุกคันเจ้าของรถน่ะให้เฮ็ดทุกคันเด้อ
เมื่อเช้าพวกผมเห็นเหรอเด้
เฮ็ดจังได
ล่าง
ล้างเอาหดเพิ่นแล้วก็เอาแป้งปะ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 
อ๋อ
คือรถของแม่เห็นบ่นั่น เอาแป้งหอมๆน้ำหอมน้ำอบใส่ขันแล้วก็เอาปะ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 เพิ่นคือจังเฮ็ดเฮานี่ล่ะ
เมื่อเช้านี่เอาน้ำฉีดฝุ่นออกแล้ว
เออฉีดฝุ่นแล้วก็ปะมื้อแลงปะ ปะให้เพิ่น บอกรถทุกคันนั่นแหละทุกคันรถทุกคันไอ้สิทธิ์เองก็ทำนะมื้อแลงน่ะ บ่สาดน้ำสาดน้ำรถแหม สาดน้ำใส่แล้วก็เอาแป้งมาปะให้เพิ่น
สาดเข้าไปข้างใน
เอาแป้งผสมน้ำเอาแป้งผสมน้ำน้ำอบน้ำหอมน่ะ อยู่หันมันเหลืออยู่แป้งอัน ปุกสองปุกนี่ล่ะแป้งอันแป้งเย็นเภสัชน่ะ
โอ้
หอมหอม
ที่หอมคักหอมแน่เนาะ
หอมอีหลี
ถ้าได้ยินว่าหอมก็หอมคัก
แล้วก็เย็นเย็น
เดี๋ยวยุ่งกับสิ่งดีๆก็ได้ไปที่หอมคักหอมไม่
เอาหอมอีหลีถ้าผัวหอมเมียถ้าเมียหอมผัวถ้าลูกหอมหอดพ่อหอดแม่
โอ้คักเนาะตาเภสัช
เย็นเย็น หอมหอม
นั่นแหละสดชื่น
ทาแล้วก็สดชื่น เอาอย่าถืออย่าซาลูกหลานเด้อปู่เอ้ยสาธุลูกหลานมาขอเพิ่งพาบารมีหม่องอยู่หม่องเศร้าซุ่มเย็นเด้อ
โอ้ยฝันดีๆ
ให้นอนหลับฝันดีได้ตัวใดกับตัวเจ๋งๆก็ได้มาให้มาตัวเนาะ
แม่น
ให้แม่ลำไยแล้วฝันดีเด้อ
จ้าสาธุ
สามตัวหกตัวเจ๋งๆก็ให้เราไป
ว่าไง
ไปแล้วอย่าไปอักเอาผู้เดียวเลย ไปอักเอาผู้เดียวบ่ได้เด้
ยานอยู่ดอกเด้อแป้งเย็นเภสัชที่เย็นค่ะ
อักเอาผู้เดียวบ่ได้เด้ อักเอาผู้เดียวต้องเปิดต้องเผยเด้ ต้องเปิดต้องเผยให้คุณแม่ฟังนำเด้
คุณแม่คือดวงใจของลูกอะไร
จ้า ที่นี่ก็ที่สบาย เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ บัดยามนั้นบุญข้าวสากออกพรรษาลาพระเจ้าเพิ่นก็สิมา โอ้ มันเป็นศาลาพักศพ บัดใดศาลาพักศพ
ศาลาพักศพ
เออ แม่นๆ พุ้นจั่งแม่นศาลาพักใจ อันนี้ศาลาพักศพ เพิ่นก็เฮ็ดกว้างเฮ็ดขวางดีเนาะ
โอ้ย บุญวาสนาเฮ็ดบ่ทัน ถูกวันที่ 1 ที่ได้เฮ็ดทานเพิ่นอยู่เด้
เออ บ่ถืกก็เฮ็ดได้ดอก เฮ็ดส่ำใดก็เฮ็ดไป 5 บาท 10 บาทก็เฮ็ดได้เบิดล่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็บอกโม้กับเพิ่นไปเบิด
โม้ไป โม้ไป
บ่ได้ว่า
ผ้าป่าลอยฟ้าโม้ไป
โม้แล้ว
บ่ เดี๋ยว
ไปหาคุณนายก็บ่เห็นน้องมาเช้าก็เอิ้นบ่เห็นเด้
เมื่อคืนนี่คือบ่เห็นนางมาเมื่อคืนนี่
อ้าว กินยาแล้วก็บอกกันที่ไปพักที่ไปปุ๊บเด้อเนาะ บ่มีผู้ใดปลุกจักคนว่า เออ บ่ได้เงินกับเพิ่น 200
บอกอยู่บ้าน เอาคือบ่เอิ้นแม่ลำไยมาให้ผู้เฒ่า มาให้เด็กน้อยเด็กเล็กสง อันลาวนอนที่ใดบุพะนะ โชเฟอร์เจ้า ลาวนอนว่าซั่น
หลับ หลับเลย
โอ้ย แม่ใหญ่อันนี้แม่นคันดอก เขาอัน
นอนบ่กินอัน
เขาหดเขาสงกันเบิ่ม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 
ทุ่มนึงแล้ว เดี๋ยวสินอนคอย
เจ้าของไปนอนเซยอยู่ โอ้ย นอนซั่นดอก แต่เป็นโพดโพบัก
รู้สึกหาทุ่มเนี่ย งุกงักงุกงักอย่างว่า อุ๋งอิ๋งมาแล้ว อุ๋งอิ๋งมาแล้ว ตาย มัน 5 ทุ่มก็ดี ตื่นเช้าถาม บอสเพิ่นแจกเงินบ่แม่นะคุณแม่ โอ้ย
แจกเงินได้ผู้ละ 200 แม่ก็บ่ได้นำหมู่ดอก
ใส่เสื้อไว้พร้อม แต่ก็กะว่าปุ๊บก็ไปเลย
บ่ได้นำหมู่ดอก เขาให้แต่ค่าน้ำ
เออ จ้ะ
ค่าเหมาน้ำ
พันหมื่น เอาไปเนาะ ส่วนคือหยังก็ได้มาเที่ยวไปไหน คนรวยอยู่แล้ว เดี๋ยวไปนั่น ไป ไป ไป
เออ สาธุ
ไป
บ่ทันได้ถึงเวลา เมื่อถึงเวลา เราก็มาทำตามหน้าที่
ไปหานอนเย็นๆ เด้อ
เออ จ้า เย็นๆ สบาย
นี่ก็สบายอยู่ มื้อนี้ถือว่าดีอยู่เลย
จักหน่อยก็หลับไป หลับไปก็พอสิมีเหื่อมีแฮงอยู่ดอกเนาะ
แม่น
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวคุณนายแม่ก็จะไปนอนพักผ่อนจักประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงกันเด้อ ให้นอนหลับฝันดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม พันนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ ไป